ยินดีต้อนรับสู่ช่องออโต้คาราชาแห่งรถถังเกราะประเทศไทยหากคุณหลงใหลในพลังการป้องกันและความแข็งแกร่งของวิศวกรรมรถถังเกราะ คุณมาถูกที่แล้วครับที่นี่เราจะพาคุณไปสำรวจโลกของยานพาหนะหุ้มเกราะ ตั้งแต่รถถังสมัยใหม่ไปจนถึงเครื่องจักรสงครามในตำนาน เราจะพาคุณดูรายละเอียดที่ทำให้รถถังเหล่านี้กลายเป็นราชาแห่งสนามรบ พร้อมกับนวัตกรรมการออกแบบและวัตถุประสงค์ขององค์การสร้างสรรค์รถถังแต่ละคัน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในรถถังที่น่าทึ่งที่สุดเท่าที่เคยมีมา รถถังที่เปลี่ยนโฉมหน้าการรบด้วยรถถังยุคใหม่ มันคือ Leopard สอง เอ เจ็ด ผลงานจากวิศวกรรมเยอรมันโดยบริษัท Krauss Maffei Wegmann ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในรถถังหลักประจำการที่ทรงพลังและสมดุลที่สุดในโลก ด้วยการผสมผสานระหว่างอำนาจการยิง ความคล่องตัวและการป้องกันที่ยอดเยี่ยมมันจึงกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆบนสมรภูมิ แม้ว่า Leopard สอง จะเริ่มใช้งานตั้งแต่ช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แต่เวอร์ชัน เอ เจ็ด นั้นคือผลลัพธ์ขององค์การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตัวรถยังคงดูคล้ายกับรุ่นเก่าแต่ความจริงแล้วมันคือเครื่องจักรที่ได้รับการออกแบบใหม่หมด จุดเด่นอยู่ที่เกราะซึ่งได้รับการเสริมความแข็งแกร่งเพื่อป้องกันกับระเบิด ไอ อี ดี เอส และอาวุธต่อต้านรถถังยุคใหม่ตัวป้อมปืนและตัวถังได้รับการติดตั้งเกราะคอมโพสิตแบบแยกส่วน ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้ตามภารกิจ ภายใต้โครงสร้างขนาดยักษ์น้ำหนักกว่า หกสิบสอง ตันของมันมีหัวใจสำคัญคือเครื่องยนต์ดีเซล เอ็ม ที ยู เอ็ม บี แปดร้อยเจ็ดสิบสาม เค เอ ห้าร้อยหนึ่ง แบบ สิบสอง สูบให้กำลังถึง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าทำความเร็วได้สูงสุด หกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนแม้อาจไม่เร็วเท่ารถสปอร์ตแต่สำหรับรถถังหนักระดับนี้ถือว่าเร็วมาก และไม่ใช่แค่บนถนนเท่านั้น Leopard สอง เอ เจ็ด ยังสามารถลุยทางออฟโรดได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นโคลนหิมะหรือทางลาดชันด้วยระบบช่วงล่างขั้นสูงและสายพานขนาดกว้างทำให้มั่นใจได้ว่าเคลื่อนที่ได้อย่างมั่นคงแม้ในสถานการณ์ที่กดดัน แต่มาแค่เร็วอย่างเดียวไม่พอต้องยิงได้แรงด้วย Leopard สอง เอ เจ็ด ติดตั้งปืนใหญ่ Rheinmetall ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แบบ แอล ห้าสิบห้า ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะด้วยความเร็วสูง และยังรองรับกระสุนระเบิดแรงสูงแบบตั้งโปรแกรมได้ เหมาะสำหรับการรบในเขตเมืองที่ต้องยิงทะลุกำแพงหรือสิ่งกีดขวาง ระบบควบคุมการยิงเป็นแบบดิจิทัลสมบูรณ์มีทั้งกล้องตรวจจับความร้อนเลเซอร์วัดระยะและระบบเล็งอัตโนมัติช่วยให้ลูกเรือสามารถตรวจจับและทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน ภายในตัวรถออกแบบมาเพื่อความสะดวกและความปลอดภัยของลูกเรือ โดยมีทีมประจำรถ สี่ คนคือผู้บังคับการพลยิงพลโหลดและพลขับตำแหน่งต่างๆถูกจัดอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อภารกิจที่ยาวนาน ระบบสื่อสารภายในสามารถเชื่อมต่อกับหน่วยบัญชาการและยานพาหนะอื่นๆได้ตลอดเวลาพร้อมด้วยระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับภัยคุกคามที่ล้ำสมัย หลายคนอาจสงสัยว่า Leopard สอง เอ เจ็ด เทียบกับรถถังประเทศอื่นเป็นอย่างไร หากเปรียบเทียบกับ เอ็ม หนึ่ง เอ สอง Abrams ของอเมริกา Leopard เบากว่านิดหน่อยแต่เทียบเท่ากันในด้านการยิงและเกราะ ส่วนถ้าเทียบกับ ที เก้าสิบ เอ็ม ของรัสเซีย Leopard ได้เปรียบในเรื่องกล้องเล็งและความสะดวกสบายของลูกเรือ แม้ว่า ที เก้าสิบ เอ็ม จะคล่องตัวในพื้นที่จำกัดมากกว่า โดยรวม Leopard คือรถถังที่สมดุลทั้งเรื่องพลัง การป้องกันและความคล่องตัว หลายประเทศเริ่มนำ Leopard สอง เอ เจ็ด ไปใช้แล้วเช่นเยอรมนีกาตาร์และฮังการีแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือในระยะยาว ในยุคที่การรบเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ยานเกราะที่ปรับตัวได้และมีความแข็งแกร่งเช่นนี้เป็นที่ต้องการมากขึ้น แต่รถถังไม่ใช่แค่เรื่องของสงคราม มันคือสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีวิศวกรรมและพลังอำนาจของชาติ และสำหรับ Leopard สอง เอ เจ็ด มันคือตัวแทนของความแม่นยำและความเป็นเลิศของเยอรมัน มันไม่ได้ถูกสร้างมาแค่เพื่อสู้ แต่มาเพื่อเอาชนะและอยู่รอด ในประเทศไทยแม้เรายังไม่มี Leopard สอง เอ เจ็ด ในกองทัพแต่เราก็กำลังพัฒนาศักยภาพด้านยานเกราะของเราอย่างต่อเนื่อง รถถังล้ำสมัยเช่นนี้สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับการพัฒนาของเราในอนาคต และช่วยให้เราเข้าใจแนวโน้มขององค์การรบยุคใหม่ได้ดียิ่งขึ้น ที่ช่อง Auto Car King of Armor Tank Thailand เราไม่ได้แค่หลงไหลในรถถังแต่เราทุ่มเทเพื่อแบ่งปันความรู้และความน่าสนใจของเทคโนโลยียานเกราะจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นรถถังตะวันตกอย่าง Leopard และ Abrams รถถังรัสเซียอย่าง ที เก้าสิบ หรือแม้แต่รถถังที่พัฒนาโดยประเทศในเอเชีย เราจะนำเสนอเรื่องราวทั้งหมดให้คุณ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากเราแล้วคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับรถถังรุ่นไหนต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเมอร์คาวาของอิสราเอล เค สอง Black Panther ของเกาหลีใต้หรือไท เก้าสิบเก้า เอ ของจีนเราพร้อมจะหาข้อมูลมาให้คุณแน่นอน ขอบคุณที่รับชมช่องออโต้คาราชาแห่งรถถังเกราะประเทศไทยขอให้คุณปลอดภัยแข็งแกร่งและเจอกันใหม่ในคลิปหน้า